วิชานี้เนี่ยเป็นการทำแลบที่จะเกี่ยวข้องกับการดูศึกษาระบบร่างกายของสิ่งมีชีวิต แล้วก็จะเป็นแลบที่อาจจะ advance กับแลบระดับมัธยมทั่วไปอย่างเงี้ยครับ เช่นผ่าสมองอย่างเงี้ยครับดูเซลล์ประสาทอะไรอย่างเงี้ยครับ
การเตรียมตัวของการสอนนะครับผมแน่นอนวิชานี้เป็นวิชาที่เราต้องใช้ของสดนะครับผมครูทั้งสามคนก็จะมีการ พี อาร์ ของสดมาก่อนนะครับล่วงหน้าส่วนในเรื่องของการจัดเตรียมแลบครูสามคนก็จะมีการจัดเตรียมให้เรียบร้อยแล้วครับผมเด็กๆก็พร้อมที่จะเรียนรู้ได้เลยครับผม
แน่นอนเลยนะครับว่านักเรียนเนี่ยจะได้ทักษะในการลงมือปฏิบัติจริงๆนะครับเพราะว่าวิชานี้เน้นไปที่การปฏิบัติแล้วก็ลงมือ เชื่อว่านักเรียนที่ได้ผ่านมือพวกเราสามคนไป แล้วก็ไปต่อในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยเชื่อว่าทักษะเหล่านี้จะติดตัวพวกเขาไปอีกนานเลยครับ